นี่เรื่องหมูด้วยครับนี่ อ้าว หมูยังสวัสดีครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ ผีต้นน้ำเป็นต้องเลี้ยงด้วยหมูหนึ่งตัวกินมาหมดห้ามหอลงนะฮะ อ่า นี่ครับ ประเพณีของเปิ้นครับ
ตัวเราต้องเฮียเนี่ยไม่ใช่หาย
กินให้หมดบนนี้นะครับห้ามหอลงนะเปิ้น เปิ้นถือว่าต้องกินมดจูนี้ถ้าบ่มดก็ขว้างแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ยังได้หลายฝ่ายแล้วเนาะ
ครับหลายไฟละ
โอเค
สี่ห้าไฟละ
อ่า
มาเจ้าล่ะ
กำลังหามาถึงอ่า
ครับ
โอเคครับ
มากินกับปลาหมอเนี่ยของศักดิ์สิทธิ์
อ้าวครับสวัสดีครับท่านนายกครับ <laughs>
ปลาหมอมาทำพิธีเรียบร้อยแล้วนี่นะ
อันนี้เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับน้อง
เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าที่ปลาหมอ
นี่ครับ
ทำพิธีเรียบร้อยแล้ว
อ่านี่ครับเฮามาป้าท่าน นายก เทพสงวนนะครับนายกของตำบลสีถ้อยเฮานะฮะ วันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้กี่ข้าวกี่ข้าวตอนครับปลาหมอ
ครับ ครับ
อ๋อเป็นมาทำพิธี เรียกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดอยเนี่ย
ครับ
เป็นพิธีนี้ของเอ่อพี่น้องเอ่อบนดอยเปิ้น
ครับ
เปิ้นจะปีนี้เปิ้นเรียกเจ้าตีเจ้าตางเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ย
อืม
จะใจหมูนะครับเนอะ
ครับ
ใจหมูเป็นตัวเลยนะครับ
อ่า
เออหลักการของประเพณีเปิ้นก็คือกินหมู แล้วบ่เฮือเข้าบ้านนะครับต้องกินนี่กินกินกินนี้กินที่ทำพิธีนี้
ครับ อืม ครับ
อ่ากินไปแต่ว่ากรณีมันบ่หมดบ่เสี่ยงก็ก็ต้องทำลายหมด
อืม ขวางต้นนี้ไปเลยอ่าครับ
บ่เฮือเอากลับบ้าน ขว้างเลย
เหลือกับขวางนี้เลยนะครับ
ขว้างหรือเอาเผาใส่กล่องไฟไป
ข้อห้ามนี่นะข้อห้ามของนี่
ครับ
อ่าห้ามเลยเป็นข้อห้าม
ประเพณีเขาก็ห้ามว่าเบอร์ห้องเพลงเนาะ
ครับ
เบอร์ห้องเพลงอยู่ในนี้เบอร์ตะโกน
ครับ
แต่เขาอู้กันได้อยู่แต่ว่าเปิ้นจะเพื่อตะโกนดังๆเปิ้นตะโกนกันเนาะ
เสียงดังกับมาได้
อ
เสียงดังได้แล้วก็เปิ้นว่ามัน
ืมครับ
อู้กันทั่วไปเนี่ย
กระทบกระเทือนเจ้าป่าเจ้าเขาเนาะไอ้เนาะ
ครับ อืม
ตะโกนเบอร์ห้องเพลง
ครับ
ก็แต่เขากินไปเป็นอย่างเนาะกินไปได้ตลอดไป
อ่า
แต่ว่าเขาจะเอากลับบ้านมาได้เนาะ
เดี๋ยวต้องไปช่วยงานเขาอยู่ผมอ่ะ
ครับ
จะกินที่นี่หมดได้ได้เลยนะครับ
อืม
ได้เลยครับ
เป็นพี่เขยอะต้องไปช่วยอยู่
อ่า ข้อห้ามหลักๆก็คือกินนี่จูนี่ห้ามฮอแล้วก็บ่ให้ใจเสียงดังตะโกนหากัน
ครับ
อู้คำหยาบนี่บ่ได้นะ
ห้องเพลง
อ๋อห้องเพลงบ่ได้อืม
พวกมันกระทบกระเทือนกับเจ้าป่าเจ้าเขาเขาเนาะ
ครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมขอนี่เลยเล็งตับเล็งตับ
ครับ
ตามสบายเลยครับตามสบาย
<laughs> สักชิ้นหนึ่งนะครับนี่
เป็นเรื่องโชคลาภ
ได้กินถ้วยเดียวครับปอปอหมอนี่ไปถึงก็สักเซ็ต
ครับ
พอเป็นทำพิธีหมดอะไรนี่นะนี่นะทำหมด
อืม ครับ
เตะกันบ้าละเตะกันบ้าละ
อื
กินให้โชคลาภกันเนาะ
ม อ่านี่ครับ
ที่จริงต้องแบ่งต้องต้องมีเหล้าของผู้หมอให้เรากินด้วยอ่ะ
อ่าต้องมีเหล้ามาหมอด้วย
ใช่ วัด ฮะ
นี่นี่ใส่ อืม อืม เป็นปรุงปรุงจะได้ห้องครับอร่อยดี
ทำเนี่ยคุ้มแบบธรรมชาติ
แค่เกลืออย่างเดียวครับเนาะ
ง่ายๆครับผม เกลือก้น
ครับ
มีเกลือ
อ่าทำแบบธรรมชาติ
ดีกับธรรมชาติ
เกลือย่าง
อืมครับ ครับผม ขอบคุณหมอครับขอบคุณนายกครับผม
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปพอทางบนหน่อยสวัสดีครับโอ้โหนี่ครับ ปลัดโชคชัยครับเนี่ย ดีหมอสุรพลก็มานะครับ วันนี้ผมมาจ้าน้อยเด้อ <laughs> ครับ อืม
เดี๋ยวกัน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 
ทางบนเหลือกี่ฝ่ายครับเนี่ย
แล้วหมดแล้วครับแล้วหมดแล้ว
ได้หมดแล้วนะครับโอ
ครับครับแล้วหมดแล้วครั้บ
ขอบคุณครับ อืมนี่ฮะ มีทั้ง อันนั้นต้มหรือแกงครับ เป็นต้มต้มเนาะอ่า ต้มกับย่าง ครับ
ต้มแบบธรรมชาติ
ครับ
ต้มแบบธรรมชาติ
แบบธรรมชาติเลยปรุงธรรมชาติ
กินก็กินแบบธรรมชาติ
สุดยอดนะ <laughs> อ่านี่ครับบรรยากาศสวัสดีครับ <laughs> เอานี่เป็นมีส่วนตัวแล้วนี่ เต่าย่างส่วนตัวแล้วเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมเดินไปพอฝ่ายทางบนหน่อย
กูเตะซื้อตอนเจ๊จัน
สวัสดีครับหลวงครับ
สวัสดีครับ
มาจ้าหน่อยสวัสดีครับหมอ
มานานเรียงครับ
<laughs> เพิ่งมาถึงครับผม เพิ่งมาถึง
เอาพ่อใหญ่นั่งนี่พอนะป้อมนั้นนี่
อ่า โอเคทางบนมีกี่ฝ่ายครับหลวง
ครับซิปแล้วครับซิปแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปก่อน
ติบ กับซิโร่ ฮะ
จะไปก็เขาเหรอ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวไปกัน
เดี๋ยวผมไปนะครับ
อ่า
เอาพ่อใหญ่นั่งนี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวรอปหลวงกำเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งตอนนี้สักกำเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูบรรยากาศต่างบนพร้อมกับปหลวงครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เอาเต้ คุณเหนียวเอาเต้เนาะ